Welcome to Norway ครั้งนี้มากับสายการบินนอร์ทค่ะ ลงจากเครื่องแล้ว สัมผัสแรกที่ได้เจอคืออากาศเย็นมาก ศูนย์องศาค่ะ รีบเดินจำเอาจำเอาว่ากลัวหลง แล้วจิราก็หลงจริงๆ คือแถวที่จิราไปยืนต่อเขาอะยาวๆ มันเป็นแถวสำหรับ เอ่อ คนที่เขาต้องต่อเครื่องอีกทีหนึ่ง ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วค่ะ ทีนี้ก็ต้องเดินต่อไปรับกระเป๋านะคะ เดินตามเขาไปละค่ะ จริงๆก็ไม่รู้หรอก จำไม่ได้ด้วยว่าจะต้องเดินไปทางไหน ก็ไปมั่วๆเอาก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาข้างหน้า อ๋อ ลืมบอกไป จิราขึ้นเครื่องจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ วันที่ สิบสี่ เวลา สิบสองจุดสองสอง ค่ะ ก็ตรงเวลานะคะ เครื่องออก จากนั้นก็นั่งยาวๆเลยค่ะ สิบสาม ชั่วโมงค่ะ มาถึงสนามบินออสโลประมาณทุ่มครึ่งอะค่ะ และผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่จิราเห็นก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมด ครั้งก่อนจิราไปกับสายการบินไทย ซึ่งก็อุ่นใจว่ามีพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินที่จะสามารถพูดภาษาไทยกับจิราได้ แต่ครั้งนี้สายการบินนอร์ทเป็นฝรั่ง ซึ่งจะพูดภาษาอังกฤษกับภาษานอร์เวย์ เดินแบกไม่ไหวปวดหลังมาก เพราะว่ากระเป๋ากล้องที่แบกมาน้ำหนัก เจ็ดกิโลถึงแปดกิโล แถมยังเป็นกระเป๋าโดรนที่หิ้วมาอีก แล้วไหนยังเป็นกระเป๋าสัมภาระที่ต้องติดตัวอีก พะรุงพะรัง ทีนี้ก็ต้องหารถเข็นช่วยอะค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดินต่ออีกค่ะ เพื่อจะไปหาทางออก อ่านเอาค่ะ exit exit อย่างเดียว อย่างอื่นไม่รู้ อะไร exit exit ก็ไปก่อน
Yes, but I go to toilet first.
ก่อนที่จะหาทางออก ตอนนี้ต้องหาห้องน้ำ
No, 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 no. I go to toilet first.
เข้าก่อนละค่ะ ไม่ไหวนั่งเครื่องมา สิบสาม ชั่วโมง เข้าห้องน้ำบนเครื่องบินแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
<laughs> Okay. Toilet, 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 toilet. Exit. Okay. Toilet.
จิราเลือกที่นั่งริมหน้าต่าง แล้วก็จะมีผู้โดยสารสองคนที่นั่งติดกับจิรา เป็นผู้ชายฝรั่งทั้งสองเลยค่ะ พยายามกินน้ำ จิบน้ำน้อยๆ เพราะไม่อยากเข้าห้องน้ำบ่อยบนเครื่องบินนะคะ เสร็จธุระจากห้องน้ำเรียบร้อย ตอนนี้เดินหาทางออกต่อละค่ะ อยู่ไหน อยู่ไหนวะ ทางออกตรงไหน เดินมาไกลมาก แล้วก็แทนแทนแทน เจอผู้ชายมารับแล้วค่ะ
Mm. Long ค่ะ
โล่งใจ
very long.
จิรารอดแล้ว
Long for where?
Actually, I want one hour.
Wow.
Yeah, it's for you, <laughs> not for you.
<laughs> For me?
Yeah, yeah. I'm not going to wear it.
Cool outside?
Oh, cold, very cold today.
ขอบคุณหมวกและเสื้อกันหนาวที่เตรียมมาให้
Yeah.
เพราะบอกว่าข้างนอกมันหนาวมาก โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ไปกันต่อนะคะ
Really?
Cold. Uh, minus
Yeah.
there.
Okay.
And then I can take over here, I think.
How you come here? Taxi or train?
Train.
Train?
Train and yes.
Yeah.
เราจะเดินทางจากสนามบินออสโล
Okay.
ไปบ้าน
When I waited.
ด้วยระยะ เวลาประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้า
How long you waiting?
นาที ซึ่งมันจะเร็วกว่าที่นั่งรถไฟมาก ครั้งที่แล้วเขาเอารถยนต์มารับ รู้สึกว่าตอนนั้นจะใช้เวลานั่งรถประมาณเกือบชั่วโมงอะค่ะ แต่ครั้งนี้นั่งรถไฟไปเขาบอกว่าจะเร็วกว่า ก็เลยโอเคค่ะ let's go ไปกันต่อค่ะ
You see warm?
Yeah, wow. Wow.
นี่ก็เป็นวิดีโอที่มีความยาว หก นาทีกว่า จิราตั้งใจที่จะทำแล้วเก็บไว้เป็น memory ให้กับตัวเองค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รีบกลับไปบ้านก่อน หนาวมาก บ๊ายบาย